นี่นั่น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 โอ้ไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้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 
แม่แบตบวม
โอ้โอ้โอ้ โอ้ตายตาย ตายแล้ว สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับกับช่องออกหาสเต็กนะครับวันนี้มาจับปลาอีกแล้วครับ เดือนเมษาหน้าร้อนนี่เลย <laughs> น้ำยังเยอะอยู่นะครับดู มีตา เติ้ลกับตานะครับกำลังจับปลาอยู่ ได้หรือเปล่าไอ้เติ้ล ได้หรือเปล่า โอ้
โอ้เพิ่งจะมองคนที่ตกอีกบ่มือแรงจังฝ่าห้องบึ้มมา
ไหนปลาสองตัว
จ้ะ
พูนไปเอาจานนั่นพูน
ไป
ปลาเลี้ยงไว้ไงแล้วบ่ ฮะ
โอ้ยตัวที่ใหญ่ตัว
ปลาเลี้ยงไว้ใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูปลากันนะครับ นี่ปลาอะไรแบบสองตัว โอ้ยปลาตัวเล็กจังเลย เติ้ลมาลงสานี่อยู่ป่ะเนี่ย
อันไหนลงคนลงสา
นี่สานี้ เย็นดีเนี่ย ได้สองตัวเองนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมาลงสระนี้อีก ทีหนึ่ง ปลาสองตัวปลาไม่กินเหยื่อ อ๋อทุ่งไร่ทุ่งนา อย่าเคี้ยวขจี อันนี้คือ เอาไว้ถั่ว ปลูกถั่วก็ตายหมดแล้วครับ ถั่วก็เจ็บตายหมดแล้ว อันนี้แมง ผลไม้ ผลไม้อีสานมีลูกสุกไหม ตัวนี้ก็กินได้นะครับนี่ตัวนี้นี่ อันนี้เขาเรียกว่า หมากอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตอนเด็กๆกินอยู่เนี่ย มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อย ไป หาหน่อไม้กันนะครับ เดินชมทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> ตอนมันมาหน้าฝน ตอนนี้หน้าแล้งแล้วครับ หน้าแล้งจะแรงๆหน่อยนึง ไปดู น้ำในลำตะคองดูสิ โอ้ น้ำในลำตะคองก็แห้งแล้ว แห้งเลย เขื่อนก็ไม่มีแล้ว เขื่อนก็น้ำไม่มีแล้ว น้ำขุ่นด้วย ดินแตกเหือบเลยครับ น้ำในสระยังลดเลย น้ำในลำตะคองก็ไม่มีแล้ว ดินแตกเหือบเหลือน้ำน้อยมากเลย ดูสิ แต่มันมีปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวไอ้เติ้ลมาลงจับปลา นี่ลมดีมาก บรรยากาศดี เหมาะกับการนอนพักผ่อน สบายใจ ลมดีจังเลยบรรยากาศ ตอน 4 โมงเย็น นี่กับไร่ตะผาง เลี้ยงไก่ไว้ดิ นี่นะครับ ทำรีสอร์ทน้อย นอนเวน ตะผางกำลังจะจับปลาอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูไอ้เติ้ลจับปลากันครับ ไก่ไปใส่เบิร์ตเติ้ล ฮะ
ไก่ไปไว้บ้านไปแล้ว
เหรอ
หน้าบ้าน
เอา แล้วอยู่นี่บ่มีแล้วเหรอ คนมาลักบ่ เสียทั้งหมากัด โอ้เหลือ ลกไก่ ไก่เขามาขโมยเอาวันละตัวสองตัวครับ ก็เลยจับไปไว้บ้านหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบลกไก่ร้าง ไม่มีแล้ว กับไผ่หญ้า จะพาไอ้เติ้ลไปดูไอ้เติ้ล จับปลากันครับ
เอามาปล่อยก่อน โอ้มีหนาม
ระวังน้ำนะครับ ปลาบึกที่เอามาลงนี้ใหญ่หรือยังครับ
โอ้ย ตัวใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วบ่ ได้เคยจับเห็นมันบ่
ดาวันเนี่ยติดเจอสามตัว
บ่ ตัวเท่าใดแล้ว
ฝ่ามือแล้ว
ฝ่ามือแล้วบ่
แต่ได้บ่ค่อยกล้าลงไปเลย ปักคน
น้ำหน่อยๆ
เอาต้นนี้ดอกหยังเป็นดอกคูณนี่ว่ามันดอกคูณว่ามัน
ใช่
ต้นคูณอย่างคือดอก
อันนั้นแหม
ต้นสักต้นสักข้ามตัวนี้
คนละพันแหม
คือดอกน้อยๆก็แบบ
ต้นสักข้ามตัวนี้ต้น
บักเก้งตัวมู
โอ้ย
มาต้นสายพันธุ์เดียวกัน
<laughs> เขาเรียกว่าต้นสคราม ไล่ยังไงมา เอาปลานายทองมาลาบ ขอปูไป ตากับหลาน เล่นน้ำกันแล้วเบิดแล้ว
ปลา
ปลามุดเขาห้อย เอาปลาในทองมาลาบนะ
เดี๋ยวเบิ่งทีแรกว่ามันดอกคูณมันคือดอกคูณ
นี่
ใส่อะไร
ปลาบู
ใส่เอาโชว์ดิโชว์
ปูหลายก็บ่ตึงว่ะ
เดี๋ยวเป่าเดี๋ยวเป่า
โชว์สิโชว์สิ มาเร็วๆโอ้
นี่ไง
ได้จริงด้วย
มันหมนตมบอกแล้ว
ได้ปลาหนึ่งตัวเอากระคุมาแม่
บอกแล้วจังว่าพวกต้นนั้น มักมาเล่นน่ะ
มา
หมนตมแล้วจะจับได้ง่าย
เออ อ้าวเกิดมาเหยียบมันบ่ตึง
เหยียบ
ปลาบู หนึ่งตัว
ตั้งไว้ เออมันมาแลนหนีเนาะ
ไปงมสิไปงมสิ อยู่ใต้คอนไอ้เติ้ล เนี่ยมันมาอยู่ใต้คอนน่ะ
โอ้ใส่ควัน
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาบอลบอดนี่น่ะ ควันตึงไปละ
ตกแรงกับจักเนาะ
เหยียบ
มาร้องบึ้มมาแล้ว
ฟ้าฝนจะตกแล้วครับ ฟ้าบึ้มบึ้ม นี่ใต้คอนนี่มาเบิ่งใต้คอน เอาเบิ่งใต้คอน เอามือส้นลงไปสิ
โอ้โหงูไหล สานี่งูไหลอย่างเนี้ย ไม่มีหรอก
บ่มี
เอา
ไม่มี
นี่บ่
บ่ ไม่มีโอ้ย หาบุ้งกวาดตา
ปลาปล่อยหลายๆคือสิบ่ถึกแหะ
บ้านในมั่วตา
งู โอ้ลมดีว่ะ มันฝนจะตกเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้มดแดงครับ มดแดงไม่อยู่แล้ว ฝนจะตกต้น วานแหจวด จวด ไป นั่นได้แล้วเป้าได้หุ่นเติ้ลโอ้ไปเอากระคู่มาแม่
มันปลาอันนั้นที่ละปลาเหอะนี่ที่ละ
กระคู่มากระคู่มาจวดเลย ตานี่ ออกแหแล้วน่ะ
ไม่ได้ออกแล้ว ออกแล้ว
ออกก็ป่ะ ได้แล้วแม่ กระคุกระคุ ไปใส่
งามมือ
มา โอ้ยกระคุไปแล้วครับ
ปลาตะเพียนไง
ตานี้ได้เยอะเลยมา นี่ หนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้ ได้ลาบไปตัวนี้
ว่าเดี๋ยวในท้องก็ได้หลับไปลาบ
นี่ ก็พอ
อ่ะ
โอ้
นี่ไงอีกหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
นี่ตัวบักง่ายๆตัว
เออโอ้
ข้างหลังอีกหนึ่งตัว
ของง่ายไหม
เดี๋ยวเอาข้างหลังก่อน
มีสองตัวอันนี้ตัวที่สอง
เออ
มันมาอยู่นี่ตัวนี้
โอ้มเปียกหมดแล้ว
ตาตัวที่ เอ้า
นี่ตัวที่สาม
นั่นอุ้ยนั่นดิ
โอ้ตัวที่สี่ มาเตือน
มาอยู่หม่องนี่ตัวนี้
มาเตือนอะไรมา จับดีๆ
อืม
พอแล้วตานี่ ตัวที่สี่
มันหลายตัวอยู่น้ำตึน
ตายไปบ่ พูดน่ะ
ติดของกันอุ้มลุ่มอยู่ผุด
เออ
พูดโอ้ยบักหลายตัวนึงยกขึ้นเต้นยกขึ้น
โอ้โห โซ่ด้วยเต้น เต้นโซ่ด้วย โอ้โห30 ตัว
นี่ไง
โอ้
บ่มีปลาไหนบ่
โอ้มี
วันนี้มันออกแล้วนี่ตัวนึง
โอ
นี่ตึน้
ย
เดี๋ยวมิตรไอเพี้ยน
เอาตัวนี้มา
น้ำตีมน้ำอันนั้นนี่เบิด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นี่ไง
โอ้
ตัวนึง
เป็นไง พ่อว่าจะป้อนปลาเขา
พอ
เอาโอ้ปล่อยก่อน
พอก่อนมันหลายแล้วนี่
ปล่อยน้ำมันจะกินบ่เบิด
ปล่อยก่อนเอาไปไหน
เอาไปกินบ่เบิด
ในท้องดู
โอ้ตัวนี้พิการโอ้ถือปลาอีหยังกัด
ปล่อยมัน
เอาออกเอาปล่อยลง
ปลาพิการ
ปล่อยอยู่ปะ
ปล่อยหางมัน
มันพิการ
เดี๋ยวผมดู
ปล่อยมันเลิศ
มันจะพิการวะเอา
หางมันขาด
มัน
ไปซะเนี่ย
หางมันขาด
กัดกัน
ปลาอีหยังกัด โอ้ยหลายตัวโพด
เป็นไงเป็นตะยิ้มบ่
เอาบ่เบิด
พอแล้วพอแล้ว
ไปเฮาเลอะเลอะไปเอาปลาไหน ปลาไหนไงไปเล่นกินตัว
สิมาลือจังได
พอแล้ว
เที่ย
ก็ลื้อออก
พอแล้ว
อุ้ยเอามันปล่อย
ตัว
ปล่อยมันให้มันเป็นแม่พันธุ์
ตายตัว
ได้เยอะเลยครับ นี่
ไป
ตาเดียว ได้พอเลย พอแล้วนะครับ ตาจะเอาปลาในอีกตัว
บ่มีเหอะดอกอันนี้
จับไปเปื้อโลดบ่
ปลาไปนั่งมัน
ไปอันตานี่จะเอาปลาใน
น้ำถือแล้วนะ
ตายก็เฮ็ดสนาม
ตานี้จะเอาปลาใน มันปั่นไปแล้วบ่เต้น
ยักไปเลย ดูนี่
ไม่ตีที่ละโอ้ไม่ตีเราฟังมันลอง
พูดไปเข้าไปพูด อยู่หมองไรล่ะถ้าเอาอยู่หมองไร
นี่เศร้ามองนี่ได้
เอาไปพูดมาพูด อย่าป้าอะไร อย่าไปพูด
ขยับมา ขยับมา
โอ้ยมันมีแต่เหอะกัน
หมดแล้ว
มุดชั่วโมงเดียว
พอแล้วพอแล้วบ่ต้องเอาเขามามันสิบ่นั่น
ไล่ฟังให้มันออกไป
ไล่
ไล่ไล่ไล่
คำมันกระดูกกับตัวนี้ป่า
อย่าเข้ามามันจะเอาแหไม่ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นั่นเด้เด้เด้ ไปแล้วพูด เต้นดงไปพูดแล้ว
มันบ่แม่นปลาในนี่น่ะ
บ่แม่นปลาไหนปลาอีหยังบุ
ปลาอีสบ
ไปอีศพ
ปลาอีโซบมันแล้ว
โอ้
ไปแล้วเต้น
มีบ่
นี่พ่อได้แล้วพ่อจับได้แล้วครับ
ปลาอีหยัง
ปลาอะไรพ่อโอ้โหแล้วปลาอีศพอีหลี
ตัวนี้ตัวน้อยอ๋อ
ตัวนี้ตัวน้อยๆเองไง โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วพี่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 
เดี๋ยว
อ๋อปลาตะเพียน
นั่นๆบ่แม่นบ่แม่นปลานี้
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนตัวน่ะ
มีแต่ปลาตะเพียน
ไล่เข้าไป
โอ้พูนพูนพูน
แต่ปลาตะเพียนเต้นออกไปเบิดล่ะ
โอ้เต้นออกไปแล้ว
บ่แม่นปลาไหน
นั่นตึง เอ้า โอ้ยบ่รอด
บ่แม่นปลาไหน
เดี๋ยวแล้ว
ไม่รอด
เต้นออกไปแล้ว
เอางมมึงเลยเต้นมัน
อยู่ใต้
เสียหางจะไปมาที่นี่ดิ กองแล้วพอออก
<laughs> ขาดเอาลงเต้นมัน
เอาลงจากไม้เอาลงจากไม้อย่าไปง้มหัวตัวนี้หน่อยนึง
ตัวนี้น้อยนั่น
ตัวเล็กๆเอง
มันอยู่ในผลเห็นว่า
เอาไป นี่เอาตัวนี้
นั่น
แต่ปล่อยมัน
ไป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 
ปลาในมันเป็น
ได้บ่ปานไหน
โลตัว
โอ้ยปานในให้ก็เป็นโลตัวใหญ่
โอ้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 
แต่มันหมุนตรง
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนตม
ปลาอันนั่นล่ะ
พูนพูน
ปุ่น
มีหรือเปล่า ตะเพียนแมวนะจ๊ะ นอนปะใน
ไปเลยไปนี่
หมดดอกแล้ว
มีฟอด
แค่ดีๆสู้กันบัดนะ แง่ข้าง บ่เขาจับตัวเลย
บ่สิแรงแท้บ่ มีแต่ลม
เราจะเฮ็ดจังบ้านนี่
โอ้ยจะแม่นมันหมกกากเนาะ
<laughs>
<laughs> ขี้ตมเป็นก้อนอยู่ <laughs>
เอาขึ้นตาบ่มี ไปได้จาก
โอ้ยมันสิให้จังได๋มันก็ออกว่าแต่แบบนี้
ไม่มีครับตานี้
โดดดองดองไปสิ
ตานี้ไม่มี หรือ
นั่นน่ะเออ
โอเค จะเริ่มทำการไล่ปลาอีกหนึ่งครั้งนะครับเราจะเอาปลาใน ไม่ได้เราไม่ยอมนะครับ
เลยไป
มัว ไล่ไปนะครับ
เห็นเต้นดงเด้งเห็นเต้นดงเด้ง
มันคือบ่เต้นล่ะ
เต้นอยู่
ไล่ไปไล่ไปนะครับ
นี่ปลาเลย
นี่นั่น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 โอ้ไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้แม่แบตบวม
โอ้
โอ้ยต่ำอื้อป่าอีหยังว่ามันคือต่ำเจ็บ
โอ้เด้เด้เขาแล้ว
นี่ไง
ปลาโอ้
โยนทิ่ม
ขึ้นมาแล้ว
ปลาบ่เสียบ
ปลา คือเอาปลาบ่เสียบมาเลี้ยง
ปลาก้างหลายตัวนี้ปลานวลจันทร์แม่นบ่
อ๋อถ่ายให้มันใหญ่นี่
ปลาชะโดเอ้ยปลาเองก็
ปลานวลจันทร์
นวลจันทร์
มันนั่นมันก้างหลาย
ดุงเด้งดุงเด้งดุงเด้งแล้วครับ
ดุงดิงดุงดิงเอ้า
เราจะมีปลาในหรือเปล่า
มัน มันจะอยู่สบ
เราจะเอาปลาในกัน
ใน
นี่ได้แล้วนะเออนี่
เอาแม่ตา
โอ้โห ตายตาย
นึกว่าสูบปลา
โอ้
เดี๋ยวรัดไปให้
โอ้ตาย
โว้ยติดแล้วเรียบร้อยอยู่
เอาลงเอาลงเนี่ย
เอาลงเอาลงมานี่
เอาตาอันไปไล่มันมาก่อน เอาลงให้ดอก
ลมจะฟ้าไปเหยียบ
ครับ ตานี่นะสิได้หลายอยู่โอ้พูนพูนพูน
บ่ออกแล้วบ่ บ่ออกเอายังค่าด่างจิเลย
มันอยู่เทิงด่างเลยนะ
โอ้ยมันอยู่ในอยู่ พุ่มด่างไว้อยู่นี่ เหยียบไว้ให้อยู่
โอ้
อ๋อเต็มด่างเลย
เต็มด่างเลยตาเนี่ย
มันอยู่นี่เหอะเด้มัน
เอาอันปลา ตะเพียนขึ้นมาโหลดพ่อเอาไปอันแช่แข็งไปให้เพื่อนลาบนะ
ตำตึกตักตึกตักอยู่
แช่แข็งแช่ช่องฟิตไป
เอาแช่แข็งไปไว้ทางหนึ่ง
ไว้ทันหนึ่ง
แม่นเอาขึ้นมาโลดไปไว้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ตายตาย ตายแล้ว ไป
ก้อนหนึ่งอ้วนหนึ่ง
ไป ตาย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  ตายแล้ว
กลัวแบออกเอาอัน
เอาแม่
นี่เคยละบัดนี้ป่าในยัง
โอ้ยแล้วแบบโอ้ไปว่าในเขาดอกป่าไม่ทีมันแล้ว
โดนแล้วครับ
แต่เขาดังมันกอดตัวตั้ง
โดนหนึ่งดอก โอ้ย
กลัวไว้ไปหนึ่งแซ่บได้ปาน
พูด เรียบร้อย
โอ้ยน้ำไหว
น้ำไว โอ้
ปลากอดแขนคน
หล่นไปแล้วครับ <laughs> เกือบเอาปลาไม่ทันครับเมื่อกี้
เหลือพอตัวบ่ได้
เหลือปะล่ะ
เหลืออยู่จนจับได้หลายตัวอยู่
อยากมาฟัง
เอาตาเอาลงแล้ววะ
เอา
เอาขึ้นมาเออโอ้ยตกอีกแล้ว
ฟังพี่ก่อน
เอ๊ะ
มันในช่วง
โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่ เอา
ตัวบักเยอะเลย
โอ้
โอ้ย
<laughs> ตัวบักใหญ่เลยครับ
เที่ยสองตัวยิ่งตึงเถอะเอาเนี่ย
โอ้ปลาสิตาย
แซ่บปันยังบ่มันทุกปาน
ปลาสิตาย ปลาเดี๋ยวตาย
ไปนึ่งใส่กะหล่ำ
ตัวนี้น้อย
นึ่งใส่กะหล่ำครับ เบิดแล้วบ่
ตัวนี้มันค่าครึ่งหนึ่ง
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ตัวนี้ ดังใจเฮียเขาก็เอาอันที่มาพูด
ตายเองเป็นแล้วไม่มี
ตายแล้วถึง
ตายดึกขึ้นมาโลด
นี่
อ๋อ
นี่เดียว
ตายปะ
บ่ตาย
มาตาย
ยัง
ช่วงชุลมุน
ตัวละครึ่ง
มันจังเลยจังสิออกได้แต่ ถ้ามันตายแล้วเอาขึ้นมานะ เดี๋ยวมันตายแล้วถือว่าถือซอดอีกละ
นี่แตก
เอาขึ้นมาโลด ตายปะ
ตาย ฝุ่นฟอดนะจ๊ะ มันอยู่บ่ ปลาในท้อง
พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูผลผลิตของเรา นี่ โอ้
พูดออก
เต็มถังเลย
พูดโลด
ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ย อัดช่องฟิตไปกินศรีสะเกษครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้เยอะ เดี๋ยวตอนเย็นไปลาบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ